ดูดวงราศีและลัคนาราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ ชาวกรกฎก็ เอ่อเหมือนเป็นเดือนของคุณนะเนาะ <laughs> ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ชาวกรกฎเนี่ย ในเดือนนี้จะมีการยกย้าย ดวงดาวมาทับลัคนาราศีอยู่ดวงหนึ่งก็คือ ดาวอาทิตย์นะครับ ซึ่งอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวการเงินนะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เห็นได้ชัดก็คืออ่ะอย่างอย่างแรกก่อนในเรื่องของการเงินเนี่ยดีขึ้นแน่นอน เพราะการเงินมาทับลัคนะครับ การเงินมามาทับลัคนาราศีเนี่ยแสดงว่าโอ้โหมีความมุ่งมั่นนะในเรื่องของการทำมาหากินหาเงิน มีเกณฑ์ได้เงินไม่ว่าทางอะไรก็ทางหนึ่งนะครับ คุณจะมีความมั่นอกมั่นใจเพิ่มมากขึ้น มีความเชื่อมั่นในตัวเองอ่ามีความทะเยอทะยานในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการหาเงินนะทำงานหรือว่าคิดโปรเจกต์อะไรใหม่ๆขึ้นมา ชาวกรกฎในเดือนกรกฎาคมเนี้ย มันจะมีความคิดที่ เขาเรียกว่าพุ่ง <laughs> พุ่งทะยานนะครับพุ่งพล่านขึ้นมา อยากจะทำสิ่งนั้นอยากทำสิ่งนี้อยากจะเป็นผู้นำในเรื่องนั้นเรื่องนี้ มีความทะเยอทะยานในชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ก็อาจจะ ต้องเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป คือในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไป เพราะว่าอาทิตย์เนี่ย ในครึ่งเดือนแรกเป็นวินาศอยู่ หลังจากครึ่งเดือนหลัง นะครับหลังจากวันที่สิบเจ็ดอะไรเงี้ยนะ ดาวอาทิตย์ทับลัคอันนั้นถึงจะดีนะครับ ในเรื่องของ การงานอาชีพนะจะดีขึ้น หรือไม่ก็เห็นวี่แววที่มันดีขึ้น มีสองอย่างก็คือ อย่างแรกคือดีขึ้นเลยดีขึ้นเลยเห็นผลเลยนะครับอย่างที่สองคือเห็นวี่แววแล้วว่าจะดีขึ้น <laughs> นะครับ ดาวการงานเนี่ยคือดาวอังคารนะครับอังคารเนี่ยก็อยู่ในเรือนการเงินเนาะเล็งกับราหูคู่ธาตุแสดงว่าเดี๋ยวมันจะมี หน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆบางทีจะมีแบบเฮ้ยงานที่ เจ้านายเนี่ย มอบหมายให้เรา มาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยบางทีเขาอาจจะแบบเฮ้ยไม่รู้ว่าจะให้ใครทำเฮ้ยเขาโยนให้เราเดี๋ยวเราทำให้เราแสดงฝีมืออย่างเงี้ยก็ ถ้าถ้าอยากก้าวหน้าก็ห้ามปฏิเสธนะครับก็ต้องทำงานบางอย่างอาจจะไม่ใช่งานที่เราถนัดนะครับแต่ว่าทำไปเถอะเออทำได้เพราะมันมาแป๊บเดียวนะครับมันมาปุ๊บปั๊บปั๊บมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณทำงานนั้นแล้ว อาจจะไม่ถนัดแล้วคุณจะต้องทนทำไปตลอดเนี่ยไม่ใช่นะครับอาจจะเป็นงานที่คุณไม่ได้ถนัดเท่าไหร่แต่ว่าคุณทำไปเถอะมันจะเป็นผลดีนะครับ เรื่องการงานอาชีพดาวอาชีพอย่างดาวศุกร์นะครับ เป็นเกษตราธิบดีแล้วในเรือนลาภะด้วยเท่ากับว่าอาชีพของคุณนะขณะนี้ก็สร้างลาภผลเงินทองความมั่นคงให้กับตัวคุณนะครับอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่านะฟังให้ดีนะถึงแม้ว่าในภาพรวมแล้วอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับแต่ขอให้คุณเล่นไปเขาเรียกว่าฉากต่อฉากเลยนะครับณตอนนี้ได้รับมอบหมายอะไรมาก็ให้ทำให้เต็มที่ถึงแม้ว่าเฮ้ยมันจะอยู่ในขั้นที่ว่าเขาก็กำลังประเมินคุณอยู่เหมือนกันนะอ่ายังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าคุณเนี่ยจะเป็นที่หนึ่งใช่ไหมเขาก็ประเมินคุณอยู่เหมือนกันอ่าแต่ว่าด้วยดาวที่เป็นเกษตราธิบดีเป็นลาภะเกษตรเนี่ยแสดงว่า คุณสามารถยึดเอาตำแหน่งถ้าเป็นนักฟุตบอลก็บอกว่าคุณสามารถยึดเอาตำแหน่งตัวจริงเอาไว้ได้ <laughs> ถึงแม้คุณอาจจะไม่ใช่กัปตันทีมอ่าที่ต้อง มีชื่อลงสนามทุกนัด แบเบอร์อ่าไม่ได้แบเบอร์ขนาดนั้น เพราะว่ามีมฤตยูอยู่คือมีความสั่นคลอนอยู่นิดนึงแต่ว่าดาวเนี่ยพอเป็นเกษตราธิบดีแสดงว่า ได้ลงเป็นตัวจริง <laughs> เปรียบเทียบอย่างนี้นะให้เห็นภาพ เพราะนั้นก็สามารถที่จะ ทำอาชีพอะไรต่างๆนานาได้นะครับตามปกติเลยค้าขายได้นะครับใครทำอาชีพที่เกี่ยวกับการขายของกินอะไรอย่างเงี้ยเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะอ่าสิ่งของแฟชั่นอย่างเงี้ยถือว่าโดดเด่นนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ถือว่าดีนะดีและโดดเด่นมากๆนะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของการเงินดีนะแต่เป็นช่วงเป็นเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังนะต้องบอกอย่างนี้ครึ่งเดือนแรกการเงินยังไม่ค่อยดีนะครับก็มีเกณฑ์จ่ายเงินอะไรที่แบบเล็งว่าจะจ่ายจะจ่ายแต่ยังไม่ได้จ่ายเนี่ยครึ่งเดือนแรกเนี่ยจ่ายแน่นอนนะคุณต้องเคลียร์เลยแหละต้องจ่ายแน่ๆ แต่พอครึ่งเดือนหลังปุ๊บเนี่ยนะพลิกกลับเลยนะครับจากที่จะเสียกลายเป็นได้เงินอ่ากลายเป็นได้เงินกลายเป็นหาเงินได้นะจุดนี้เนี่ยถือว่า พลิกกลับจากหลังมือเป็นหน้ามือแล้วกันอ่าแล้วจากจากจากเสียมาดีอ่ะเอางี้แล้วกันอ่าจากเสียจากที่ต้องระวังเนี่ยไอ้ต้องจ่ายตังค์เนี่ย พลิกกลับมาดีเลยนะครับได้เงินนะถือว่าใช้ได้ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดูแลรักษา ทั้งร่างกายและจิตใจ <laughs> บางคนอาจจะแบบโอ้ฉันไม่หวัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมารักษาร่างกายแต่รักษาจิตใจ เป็นที่พึ่งให้เราได้ ถ้าเกิดเกิดความเครียดความทุกข์ ปัญหาที่มันไม่มีทางออกเนี่ย ก็ลอง ฟังธรรมะดู ฟังธรรมะหาหนังสือมาอ่านหรือฟัง YouTube เกี่ยวกับข้อคิดธรรมะต่างๆเนี่ยจะช่วยได้ที่ผ่านมาเป็นยังไงไม่รู้ที่ผ่านมาอาจจะช่วยได้บ้างไม่ใช่ไม่ได้บ้าง บางคนอาจจะมีธรรมะที่คอยหล่อเลี้ยงจิตใจมาตลอดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี บางคนอาจจะรู้สึกว่าปัญหาเนี่ยหนักเกินไปธรรมะก็เอาไม่อยู่ในช่วงช่วงที่ผ่านมานะแต่ในเดือนกรกฎาคมเนี้ย ไม่ว่ามาในรูปแบบไหนเนี่ยนะธรรมะเอาอยู่นะเอาอยู่นะครับก็ อาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับพึ่งพาอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ <laughs> นะครับ อ่าคราวนี้เนี่ย อื ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับแน่นอนแหละดาวความรักก็ยังเป็นตำแหน่งสุภะนะก็ถือว่าดีนะครับมีความก้าวหน้านะครับคนโสดนะครับมีเกณฑ์ที่จะขยับขยายในเรื่องของความสัมพันธ์นะใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้นนะครับขยายขอบเขตกันมากขึ้นนะเรื่องความรักความสัมพันธ์คนที่มีคู่แล้วนะก็มีโอกาสที่จะ พูดคุยนะครับหรือว่า หรือว่ามีการ เขาเรียกว่าทำอะไรร่วมกันนะครับทำอะไรร่วมกันบางอย่างแต่ว่าการทำอะไรร่วมกันในบางอย่างอาจจะเป็นธุรกิจหรือว่าเป็นอาชีพอะไรอย่างเงี้ยจะต้องมีการลงทุนที่สูงนะครับใช้เงินมากเนื่องจากว่าคือดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวตัวแทนทั้งเรื่องของความรัก แล้วก็เรื่องของเงินด้วยนะครับพอมาอยู่ในเรือนลาภะแสดงว่าสามารถ แสวงหาลาภผลนะครับจากเรื่องนั้นได้ก็คือจากคนรักได้ ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าให้คุณไป แสวงผลประโยชน์จากคู่ครองคนรักนะแต่กำลังพูดถึงว่า คุณสองคนน่ะถ้าจับมือกันร่วมมือกันสามารถที่จะแสวงหาลาภผลในชีวิตได้เช่นไปทำธุรกิจร่วมกันเปิดร้านด้วยกันหุ้นส่วนกันอย่างเงี้ยได้นะแต่ด้วยความที่ดาวดวงนี้เขาสัมพันธ์กับดาวเสาร์มันเป็นดาวใช้เงินอ่ะ <laughs> มันเป็นดาวใช้เงินเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำธุรกิจ โดยมีแฟนของคุณเป็นหุ้นเนี่ย คุณจะต้องลงทุนเยอะมากเลยนะครับแล้วมันอาจจะ ต้องบอกงี้นะอาจจะกระทบความสัมพันธ์อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยความซีเรียสความจริงจังเนี่ยมันทำให้ความหวานความโรแมนติกเนี่ยมันลดน้อยถอยลงนะมันลดน้อยถอยลงนะครับ ถ้าคุณไม่ได้มีความ สัมพันธ์ที่มีปัญหาคือถ้าไม่ได้มีปัญหาที่ความสัมพันธ์เนี่ยปัญหาจะอยู่ที่เรื่องการเงินนะ ปัญหาจะอยู่ที่การลงทุนเยอะใช้เงินเยอะนะครับ จะอยู่แค่สองอย่างเนี่ยเพราะดาวศุกร์เสาร์เนี่ยเป็นคู่ดาวที่ถ้าไม่เสียทรัพย์นะก็เสียในในเรื่องของความรู้สึกนะครับเสียในเรื่อง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใช่ไหมมันต้องเสียอย่างใดอย่างหนึ่งเวลาเขาโยกสัมพันธ์กันนะครับแต่มันก็ไม่ได้ร้ายจนเกินไปเพราะดาวเนี่ยเขาไม่ได้กุมกันนะแค่เพียงโยกสัมพันธ์กันในมีระยะห่าง ถ้าดาวมาทับกันมากุมกันเมื่อไหร่เนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่า สบายๆนะเพราะดาวเขาหลุดพ้นจากการกุมกันมาแล้วนะครับคุณผ่านจุดที่มันสุ่มเสี่ยงที่สุดมาแล้วอย่างนี้ดีกว่านะกรกฎนะผ่านจุดที่เลวร้าย ที่มันสุ่มเสี่ยงในการ ความสัมพันธ์ที่จะยุติลงอ่ะผ่านจุดนั้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ไอสิ่งแย่ๆเนี่ยไม่ไม่เจอแย่ไปกว่าเดิมแล้วนะเออนะบอกให้รู้กันอย่างนี้นะครับ การเงินโอเคนะครับเงินดีนะการเงินการงานโอเคนะครับนะคู่ครองคนรักโอเคสุขภาพนะครับนะกรกฎเนี่ยก็อ่าถือว่าเป็น อย่างที่บอกเนี่ย ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับอาจจะรักษาใจได้แต่จะช่วยเรื่องอ่าร่างกายไม่ได้ก็ต้องพยายามหาหมอหาอะไรใครที่เป็นโรคเป็นอะไรเนาะเออใครที่ไม่สบายอยู่เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวกับอ่าเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่มาจากงานของตัวเรานะคือคุณทำธุรกิจบางทีเนี่ยอดหลับอดนอนนะครับบางทีเนี่ยทำหามรุ่งหามค่ำนะช่วงที่กำลังสร้างธุรกิจใหม่ๆเนี่ยนะมันจะต้องแบบโอ้โหทุ่มเทแบบเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะครับอาจจะเกิดการไม่สบายหรือเจ็บป่วยจากงานที่เราทำได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่เกี่ยวกับธุรกิจก็คือจากงานธรรมดาที่เราทำนี่แหละงานประจำเนี่ยอาจจะ มี side effect บางอย่างเนี่ยมีผลต่อสุขภาพนะครับ โดยเฉพาะเอ่อเกิดนึกนึกถึง คนที่ทำงานในโรงงานอย่างเงี้ยนะครับหมอแมนเนี่ยในอดีตเนี่ยนะครับเคยเป็นคนที่ไปทำงานเป็นหนุ่มโรงงานอยู่ในช่วงสั้นๆนะครับสมัยก่อนเนี่ยคือเราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสตังค์นะครับก็ที่บ้านเนี่ยเกิดภาวะล้มละลายก็ทำงานก็ไปทำงานเป็น หนุ่มโรงงานบ้างนะแต่ช่วงสั้นๆนะโอ้โหแต่บอกเลยว่าทรมานมาก <laughs> คืออาจจะเป็นด้วยหน้าที่นะครับต้องบอกว่าหน้าที่ของพนักงานโรงงานไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันไม่ใช่ว่าทุกโรงงานจะเป็นแบบนี้นะครับที่ที่มันสบายๆก็มีนะครับหมอแม่ได้ไปทำในบริษัทที่เกี่ยวกับการผลิตเครื่องเชื่อมนะ <laughs> เครื่องเชื่อมอ่ะเป็นมอเตอร์เป็นอะไรพวกนี้เครื่องเชื่อมเชื่อมเหล็กอ่ะนะครับแล้วเราก็ต้องทำหน้าที่เอาตัวมอเตอร์เนี่ยที่เป็นทองแดงเนี่ยเข้าไปอบนะครับอ่าไปทาอ่าน้ำยาอะไรบางอย่างสีแดงๆนะแล้วก็เข้าไปอบในตู้อบซึ่งเป็นใหญ่มากๆแล้วเป็นความร้อนนะครับแล้วเราก็ต้องมีในเรื่องของอ่าการทำงานกับตัวไฟเบอร์ตัวใยแก้วอะไรพวกนี้โอ้โหนะครับทำอยู่ประมาณยี่สิบกว่าวันเดือนป่วยแบบโอ้โหต้อง แสบคันนะเป็นโรคผิวหนังนะครับแล้วก็ สภาพร่างกายเนี่ยนะครับอยู่กับสารเคมีนะเราป่วยแบบภูมิแพ้เงี้ยกระทบกับร่างกายมากทำไม่ไหว <laughs> ไม่ได้ต้องออกมาทำอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบห้าวันนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ คือไม่ถึงเดือนอ่ะ นะครับนี่เป็นหนึ่งประสบการณ์ที่จำไม่ลืมเลยนะอ่าหมอแม่นี่ในเคยทำงานโรงงานมาก่อนนะครับ <laughs> นะครับเออนะสมัยก่อนเคยเคย เรียกว่าพูดง่ายว่าเคยแบบเป็นคนไม่ค่อยมีมีตังค์อ่ะเออไม่ค่อย ออกออกจากจนๆด้วยนิดนึงนะสมัยก่อนนะครับนี่คืออดีตเมื่อประมาณแบบเกือบยี่สิบปีแล้วอะไรเงี้ยนะเออเล่าสู่กันฟังอะตามภาษาคนเริ่มมีอายุเออเพราะนั้นก็จะบอกว่า ราศีกรกฎเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวัง เรื่องของสุขภาพที่ อาจจะมาจากการทำงานของเราเนี่ยแหละเออเราทำงานเราทำด้วยความสุจริตเป็นเป็นงานที่ก็ทำตาม คันลองนะเลี้ยงชีวิตของเราแต่ว่าอาจจะ กระทบกับเรื่องของสุขภาพอันนี้ระวังนิดหนึ่งนะครับอ่าส่วนเรื่องของโชคลาภเออแน่นอนว่าดีขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าดาวโชคลาภเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีเนาะแต่ว่าจะย้ายก็คือวันที่สองนะกรกฎาคม ดาวจะย้ายวันที่สองมามาเป็นเกษตรในวันที่สองเพราะเพราะนั้นแปลว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยอาจจะไม่ทัน <laughs> อาจจะไม่ทันนะครับดาวโชคลาภเนี่ยย้ายมาเป็นเกษตรในวันที่สองนะครับแล้วก็ จะย้าย เป็นวินาศในวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเพราะฉะนั้นงวดที่ได้ลุ้นมากที่สุดของราศีกรกฎอาจจะเป็นงวดสิบหกกรกฎาคมเนาะอันนั้นคืองวดที่น่าได้ลุ้นมากที่สุดนะครับก็อย่าลืมติดตามในคลิปเลขต่างๆก็แล้วกันนะครับเอาล่ะนี่คือดวงชะตาราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคมหกแปดนะครับ